สวัสดีครับ ผมกวินทร์ธรรมสัจจานันท์นะครับ มาเจอกันอีกแล้วนะครับ หลังจากที่ฤดูกาลที่ผ่านมาเนี่ยปิดฤดูกาลเป็นที่เรียบร้อย แล้วก็ทีมของผมเนี่ยได้ปล่อยพัก หนึ่ง เดือนเต็มนะครับผมซึ่งวันนี้ก็เป็นวันแรกที่ทีมเรียกกลับมาซ้อมนะครับ ซึ่งโปรแกรมในวันนี้ก็คือจะมีไปตรวจร่างกายที่โรงพยาบาลนะครับ แล้วก็ เดี๋ยวจะมี เช็คร่างกายที่ฟิตเนสนะครับผมซึ่งผมอยากจะให้ทุกคนดูว่ามีอะไรบ้างครับ ไปดูกันเลยครับ หลักๆในการ test ในส่วนของ Physical Fitness นะครับจะเป็นการหาค่า หนึ่ง อาร์ เอ็ม นะครับหรือง่ายๆคือการหาค่าน้ำหนัก ร้อยเปอร์เซ็นต์ ที่เราจะสามารถยกได้เพียงแค่ หนึ่ง ครั้ง ซึ่งการ test แบบนี้ต้องการเพื่อที่จะวัดความแข็งแรงของกล้ามเนื้อนะครับเพื่อ ที่จะนำไปคำนวณต่อในโปรแกรม Fitness ในช่วงของ In Season ครับ ซึ่งทุกๆ Exercise ที่ผมทำนะครับ ผมก็จะทำไปจนถึงผมไม่สามารถยกน้ำหนักต่อไปได้แล้วนะครับ ก็คือเต็มที่ แบบไม่ไหวแล้ว ซึ่งจำนวนครั้งที่เราทำเนี่ยต้องได้ไม่ต่ำกว่า ห้า ครั้งนะครับผม ถ้าสมมุติว่าเราทำได้ไม่ถึง ห้า ครั้งเนี่ยแสดงว่าน้ำหนักที่เราเลือกเนี่ยคือน้ำหนักที่หนักไปนะครับ อันนี้จะเป็นเครื่องที่เรียกว่า Nordic นะครับ เป็นเครื่องที่วัดความแข็งแรงของ แฮมสตริง ว่ามีมากน้อยแค่ไหนนะครับผมว่าทั้งสองข้างเนี่ย balance กันหรือเปล่านะครับ อันนี้จะเป็นวัดความแข็งแรงของสะโพกด้านนอกครับ และอันนี้เป็นในส่วนของกล้ามเนื้อขาหนีบด้านในครับ จักรยานนี้เหมือนจะเป็นการวัด power ของขาเราในการสปรินต์นะครับ ซึ่งเขาก็จะให้ทำสามครั้ง แต่ละครั้งเนี่ยแรงต้านก็จะมากขึ้นในทุกๆครั้งนะครับผม และในทุกๆครั้งที่ทำเนี่ยทำแบบ maximum เป็นเวลา สี่ วินาทีครับ หลังจากเสร็จในส่วนของ Physical Fitness นะครับ ผมก็จะไปอีกที่หนึ่งเพื่อตรวจ Medical Check เริ่มจากการตรวจเช็คระบบหัวใจนะครับ ว่าเต้นปกติไหม ลิ้นหัวใจเป็นอย่างไร มีอะไรปกติหรือเปล่า อกหักมาหรือเปล่าครับ <laughs> ล้อเล่นนะ หลังจากนั้นก็จะเช็คในเรื่องของไขมันใต้ผิวหนังในส่วนต่างๆนะครับ ว่ามีมากน้อยแค่ไหน และอยู่ในเกณฑ์หรือเปล่า โดยการทำ Skin Fold ครับ ส่วนเครื่องนี้คือวัดทุกอย่างของร่างกายนะครับ เช่น มวลกระดูก มวลกล้ามเนื้อ ไขมัน รวมไปถึงจำนวนน้ำในร่างกายนะครับ สุดท้ายคือการวัดค่า วี โอ ทู max นะครับ ว่าเราสามารถนำออกซิเจนเนี่ยส่งไปยังร่างกายหรือกล้ามเนื้อได้มากน้อยแค่ไหนในระหว่างที่เราออกกำลังกายนะครับ ซึ่งจะต้องวิ่งบนลู่วิ่งและทุกๆสามนาทีเนี่ยก็จะปรับความเร็วขึ้นไปเรื่อยๆนะครับ และพอถึงเกณฑ์เนี่ยเขาก็จะให้เราใส่หน้ากาก เพื่อที่จะวัดค่าออกซิเจนในช่วงที่เราแบบเหนื่อยสุดๆนะครับผม พูดง่ายๆคือวัดค่าสมรรถภาพร่างกายเรา หรือว่าความฟิตของเรานั่นเองนะครับ ว่าอยู่ในระดับไหน เพื่อที่เขาจะได้นำไปเป็นเกณฑ์ในการออกแบบโปรแกรมฝึกซ้อมให้เราต่อไปในอนาคตครับ
เป็นยังไงกันบ้างครับสำหรับการเริ่มต้น Pre-season ของผมในวันแรกกับ OH Leuven ในปีนี้นะครับผมผมบอกได้เลยว่าหลังจากนี้ไปมันจะหนักขึ้นกว่านี้หลายเท่าตัวแน่นอนนะครับยังไงก็ขอกำลังใจจากทุกๆคนเนี่ยช่วยกันเป็นกำลังใจให้กับผมด้วยนะครับแล้วก็สำหรับใครที่คิดถึงผมสำหรับใครที่ชอบคลิปแบบนี้ก็อย่าลืมกด subscribe แล้วก็เข้ามาดูกันบ่อยๆนะครับจะได้หายคิดถึงกันสำหรับวันนี้ไปก่อนแล้วครับสวัสดีครับ